สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง QuickGuide to Finance นะครับ วิดีโอตอนนี้เป็นวิดีโอตอนที่ 2 ในซีรีส์เรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอตอนแรกๆเนี่ยประมาณสัก 5-6 ตอนเนี่ยเราน่าจะอยู่กับหลักการนะครับให้แม่นในเชิงของทฤษฎีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ถัดๆไปนะครับ เราค่อยไปดูว่าเวลาทำ valuation จริงๆ แบบง่ายๆ แบบ practical เอาแบบพอใช้งานได้เนี่ยนะครับ เวลาที่ไปลุยบน financial model บน Excel เนี่ยนะครับ เราทำยังไง แต่ว่า 5-6 ตอนแรกนี้นะครับ เดี๋ยวอยู่กับหลักการให้แน่นก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูวิธีต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น DDM DCF ที่ใช้ Free Cash Flow นะครับ เรามา ในวิดีโอตอนนี้มาดูความต่างนะครับของตัว Enterprise Value กับ Equity Value ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่หลายๆ คนสับสนนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเรื่องการเงินนะครับ วิดีโอตอนนี้ก็จะมา ไขข้อสงสัยนะครับ ให้กระจ่างว่าตัว Enterprise Value และ Equity Value เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัว Enterprise Value นะครับ มันจะหมายถึงตัว เดี๋ยวสักครู่นะขอเอาปากกาขึ้นมา โอเค นะฮะตัว Enterprise Value เนี่ยนะครับ มันจะหมายถึงตัว asset นะฮะ asset มันเป็นการ sum นะครับตัว asset นะฮะ sum market value นะครับของ asset ที่เราใช้ในการ generate cash flow นะซึ่งเดิมทีกว่าก่อนที่เราจะมี asset ตรงนี้มานะครับ เราก็ต้องจัดหาเงินทุนเข้ามาใช่ไหมครับ ซึ่งเงินทุนหลักๆก็มี 2 ส่วนใช่ไหมครับส่วนที่เป็น debt และก็ส่วนที่เป็น equity นะครับ ในที่นี้สมมุติว่าตัวอย่างเราจัดหาผ่าน equity 75%นะฮะจัดหาผ่าน debt 25% 2 อันเนี้ยรวมกันนะฮะก็ ฝั่งขวาของ balance sheet นะครับ ก็มาเป็นฝั่งซ้ายของ balance sheet ที่เป็น asset นะครับ ซึ่ง asset ที่เอาไป generate cash flow พอ cash flow ต่างๆ discount กลับมาให้เป็น PV ตรงนี้แหละครับ ก็คือตัว enterprise value นะครับ ทีนี้ถามว่า equity value คืออะไรนะฮะ equity value ก็คือในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยคือ equity value นะครับผม ซึ่ง ต้องบอกว่า asset เนี่ยตัว enterprise value เนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับว่าเราจะจัดหาเงินทุนมาจาก debt เท่าไหร่หรือ equity เท่าไหร่นะครับ นะฮะคือสมมุติว่า asset 100%อย่างเงี้ยนะฮะ100%มันอาจจะมาจาก debt เปลี่ยนเป็น debt 50 equity 50 ก็ได้นะฮะแต่ตัว asset มูลค่ามันยังเป็น 100%เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่ใช้เนี่ยนะครับขอใช้เป็นตัวอย่างกรณีเป็นบ้านแล้วกันนะครับ เราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ สมมุติว่า เคสแรกนะฮะเคสแรก เราไปซื้อบ้านนะครับ อาจจะปุ๊บนะฮะเราไปซื้อบ้านมานะครับ ซึ่งตัว value นะครับ อันนี้คือ house value นะครับ ซึ่งเราอาจจะจัดหาเงินทุนมาจากใช้ debt 1 ล้านนะครับ และใช้ตัว equity 5 ล้านแบบนี้ ก็ได้ นะครับ หรือกรณีที่2นะครับ กรณีที่ 2 เหมือนกันนะครับปื๊ดนะฮะนี่คือ บ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น value นะครับ เป็น house value นะครับ กรณีที่ 2 เราอาจจะจัดหามาจาก debt เยอะหน่อยนะฮะจัดหามาจาก debt 4 ล้านนะครับ แล้วเราก็จัดหาจากส่วนที่เป็น equity 2 ล้าน นะครับ หรือถ้าเป็นกรณีที่ 3 ล่ะ ครับในการ ซื้อบ้านนะครับ วาดรูปอาจจะไม่สวยมาก นะครับ ตัว house value นะครับเหมือนเดิมนะครับ house value ครับกรณีนี้เราอาจจะครึ่งๆเลยนะครับจัดหาจากการไปก่อหนี้มา 3 ล้านนะครับ แล้วก็จัดหาจากเงินของเราเอง 3 ล้าน คำถามคือนะฮะคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยคือ ตัวบ้านเนี่ยนะครับมี value เท่าไหร่ นะครับตัวบ้านมี value เท่าไหร่ อันนี้คือคำถามเลยนะครับ คำตอบคือไงฮะ ทั้ง 3 กรณีเนี่ยกรณีแรกนะฮะก็ 6 ล้านใช่ไหมครับคือบ้านมัน 6 ล้าน แต่เราใช้เงินเราเอง 5 กู้ 1 นะครับกรณีที่ 2 บ้านก็ 6 ล้านเหมือนกันนะเราใช้เงินตัวเราเอง 2 กู้ 4 นะครับ กรณีที่3นะครับก็ 6 ล้านเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราใช้เงินตัวเราเอง 3 กู้ 3 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าการ funding เนี่ยมันอิสระนะครับมันอิสระต่อมูลค่าของบ้านนะครับซึ่ง ถ้า เรามองจากตรงนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่ากรณีไหนบ้านก็ 6 ล้านหมด โดยไม่เกี่ยวกับว่าจะ financing เงินมาจากทางไหนนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับมันก็เปรียบเทียบได้เหมือนกับตัว enterprise value ในกรณีของธุรกิจนะครับ ซึ่ง enterprise value ก็จะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะ financing เงินมาจากทางไหนนะครับ น่าจะพอเข้าใจตัว Enterprise Value กันมากขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่า ตัว Enterprise Value เนี่ยนะครับมันมีวิธีการคำนวณยังไงนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยตัว Enterprise Value นะครับมันคือการรวมหมดนะฮะรวมทั้งส่วนที่เป็นของเจ้าของนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับ ส่วนที่เป็นทั้ง equity ทั้ง debt นะครับ ตามที่เราได้ดูตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันหมายถึงตัว market value ของ equity นะครับ ซึ่งก็คือตัว market cap นะฮะ market cap ของหุ้นนะครับ แล้วก็บวกด้วยส่วนที่เป็น debt นะครับ แล้วก็หัก cash ออกนะครับ ซึ่งไอ ภาพตรงนี้นะครับ มันจะตีได้ว่าคือ net debt นะครับ การที่เรามี debt นะฮะ แล้วเราก็หัก cash ออกคือ net debt นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็เอา market value ของ equity บวก net debt ได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ debt ตรงนี้นะครับ เราเอา debt ที่เป็นเรามีภาระดอกเบี้ยต้องจ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอลนะฮะ revolving credit line นะครับ แต่เราไม่นับพวก debt ที่เป็นแบบaccount payable เราไปซื้อของนะครับจาก supplier แล้วเราเครดิตไว้หรือ defer revenue นะครับ เรา ยังไม่ได้ส่งมอบสินค้าบริการนะครับ รับเงินมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ส่งมอบสินค้าบริการเราไม่นับนะครับพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาที่มันเป็น debt ที่มีภาระทางดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องหัก cash ออกนะครับ ให้เรามองอย่างนี้ครับว่า cash เนี่ยมันสามารถเอาไปจ่ายนะฮะ cash มันสามารถเอาไปใช้จ่าย debt ได้ นะครับ แล้วก็ cash เนี่ย มัน ที่มันไม่ include อยู่ใน firm value เนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่ operating asset ฮะ It is not operating asset that generate cash นะครับ นะก็นึกภาพว่า คิดง่ายๆนะครับ คือ cash คือเรามี debt อยู่ cash มันเอาไปจ่าย debt ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องลบ cash ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น net debt นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ enterprise value ก็มาจาก equity บวก debt ลบ cash นะครับ หรือจะเรียกว่า equity บวกด้วย net debt ก็ได้นะครับ เพราะคำว่า net มันคือมีบางอย่างต้องทำอะไรกัน ในที่นี้ก็คือเอา debt ลบกับ cash นะครับ ทีนี้ลองดู ตัวอย่าง ง่ายๆนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามี debt อยู่ทั้งหมด 40,000 ล้านนะครับ และเรามีอันนี้เป็น debt นะฮะ และถ้าเกิดว่าเรามี cash อยู่ 10,000 ล้านนะครับ แบบเนี้ยนะครับตัว net debt นะครับ คือ cash มันถูกเอาไปจ่าย debt ได้นะครับ ฉะนั้น net debt เนี่ยก็จะเป็น 30,000 ก็จะเป็น 30,000 นะฮะก็คือ debt ลบ cash นะครับแล้วเราก็สามารถเอาไป บวกใน equity value ได้ออกมาเป็น enterprise value นะครับซึ่งเวลาที่เราประเมินมูลค่ากิจการเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลาที่เราใช้ตัว FCFF เนี่ยเราจะหาได้ออกมาเป็น enterprise value นะครับและ enterprise value ตรงนี้นะครับเราก็เอาไปหัก debt ออกนะฮะหัก debt ออกเราก็จะได้เป็นตัว equity ขึ้นมานะครับ เรามาต่อกันด้วยตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับของตัว Enterprise Value กับ Equity Value นะครับ คราวนี้เราจะลองมาเทียบ multiple นะครับของ EV per EBITDA และก็ PE นะครับของ 2 บริษัทที่มี asset เท่ากันเลยนะครับ คือลองดูนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เรามีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก income statement นะครับ บริษัท A บริษัท B นะครับ มี EBITDA เท่ากันนะฮะ net income ไม่เท่า นะครับ ส่วนอันนี้ข้อมูล จาก balance sheet นะครับ มี asset ที่ 100,000 บาทเท่ากันนะครับ asset 100,000 เท่ากัน แต่จัดหาเงินทุนแตกต่างกันนะครับ บริษัท A ใช้ debt 20,000 นะครับ แล้วก็ใช้ equity นะฮะเงินเจ้าของ 80,000 ส่วนบริษัท B เนี่ยใช้ equity 98,000 และใช้ debt แค่ 2,000 นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าบริษัท B เนี่ย มี debt ที่น้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีส่วน ที่เป็น equity มากกว่าก็คือ market cap ก็จะต้องสูงกว่า นะครับ market cap ก็จะต้องสูงกว่านะครับ เพราะว่าเขาใช้ debt น้อยกว่า โอเค แล้วก็มีข้อมูล market cap นะบริษัท A 160,000บริษัท B 178,000 นะครับ เราจะสังเกตนะ2บริษัทเหมือนกันหมดนะฮะต่างกันแค่ตัว capital structure นะครับคือการจัดหาเงินทุน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวอัตราส่วนนะครับทั้ง EV per EBITDA นะครับที่เป็น enterprise value multiple นะครับกับ PE ที่เป็น equity value multiple เนี่ยนะครับ EV per EBITDA ควรจะต้องเท่ากันเพราะมันตัดผลกระทบของโครงสร้างเงินทุนนะครับ EV per EBITDA เนี่ยควรจะต้องเท่ากัน นะครับแต่ว่า PE เนี่ยต่างกันนะฮะต่างกันเพราะว่า PE เนี่ยตัวข้างบนเนี่ยมันใช้ market cap หาร earnings นะครับคือ PE ถ้าเราเขียนอีกแบบมันก็คือ ถ้าเราพูดถึง market cap ก่อน market cap คือเอาจำนวนหุ้นคูณราคาหุ้นใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาตัว equity value หาร นะครับหารตัวจำนวนหุ้นที่มีก็จะได้ value per share ก็ได้เป็น price ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัว PE มันก็เหมือนเป็นตัว market cap หารตัว net income นะครับ market cap ก็คือส่วนที่เป็นเจ้าของนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะฮะเราลองมาดูการเทียบกันง่ายๆนะครับอันนี้เป็นบริษัท A นะฮะบริษัท B นะครับ เราลองเอาข้อมูลที่มีขึ้นมานะครับ เรารู้ market cap นะครับว่าบริษัท A เท่านี้นะครับ บริษัท B เท่านี้ นะฮะ debt นะฮะ debt บริษัท A 20,000 บริษัท B 2,000 นะฮะ ทีนี้ลองมาดู Enterprise Value ฮะ มาดู Enterprise Value นะครับ Enterprise Value คืออะไรครับ คือ Market Cap บวกกับ Debt ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น180,000และอันนี้ล่ะ นะครับ อันนี้ก็180,000เหมือนกันนะครับ เพราะว่า 178,000นะครับ บวกไป 2,000 ก็180,000เหมือนกันนะสังเกต Enterprise Value เท่ากันนะไม่ว่าคุณจะจัดหาโครงสร้างเงินทุนมาแบบไหนนะครับ เพราะว่าคุณมี asset เท่ากันนะฮะสองบริษัทที่มัน asset เหมือนกันนะครับ เท่ากันนะฮะต่างกันที่ capital structure enterprise value ก็เท่ากัน ทีนี้ลองดู EBITDA นะครับ EBITDA เขาก็เท่ากัน นะฮะ EBITDA ครับ ผมขอ คั่นตรงนี้นิดนึงนะครับเปิดนะฮะ นะครับ ให้เห็นเป็นตารางนิดนึงดูง่ายๆนิดนึง โอเคนะครับ EBITDA เท่าไหร่นะฮะ EBITDA ก็คือ 20914 นะครับ อันนี้ก็ 20914 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจากภาพตรงนี้นะครับ ตัว EV per EBITDA EV per EBITDA นะครับ ก็จะเท่ากันก็คือ อันนี้ก็จะเป็น180,000หาร 29,114 พอเราทำการคำนวณนะครับ มันก็จะออกมาเป็น 8.6 เท่านะครับ ตรงนี้นะครับก็ 8.6 เท่าเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่าตัว EV per EBITDA เท่ากันนะครับ นะครับใน 2 บริษัทที่ asset มันเหมือนกัน EBITDA มันเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราอันนี้เราตัดจบไปก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูแล้วถ้าเป็น PE ล่ะนะครับ เรามีข้อมูล market cap นะผมเอามาเขียนอีกทีหนึ่ง market cap 160000 นะฮะ อันนี้ 178000 นะครับ แล้วเราก็มีข้อมูล net income มาถูกไหมครับ net income คือ 12175 อันนี้เป็น 13040 นะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเราหา PE นะครับ ผมเขียนหาไว้ตรงนี้ก็ได้ PE นะครับ ไม่รู้จะเห็นยังเห็นกันอยู่ไหมนะฮะ PE ก็คือเอา market cap เมื่อกี้หาร net income นะครับ เพราะฉะนั้น PE บริษัท A นะฮะจะออกมา 13.1 เท่านะครับ ส่วนของบริษัท B จะออกมา 3.6 เท่านะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวค่า PE มันก็จะต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ให้เราเห็นภาพนะครับว่าตัวบริษัทนะฮะที่ asset มันเท่ากัน EBITDA มันเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีตัว EV per EBITDA เนี่ยเท่ากัน แต่ค่า PE เนี่ยก็จะแตกต่างกันครับ ทีนี้มาลองเปรียบเทียบตัวข้อดีข้อเสียนะครับของ Enterprise Value และ Equity Value นะครับ เริ่มที่ Enterprise Value ก่อนเลยนะครับ คือการที่มีโครงสร้างทางการเงินที่มันต่างกันเนี่ย มันไม่ได้ impact Enterprise Value นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าจะเทียบกับบริษัทที่มีโครงสร้างเงินทุนต่างกันนะครับ เพราะว่า โครงสร้างเงินทุนที่ต่างกันนะครับ เราจะเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ impact Enterprise Value นะครับ ข้อดีอีกอย่างคือลดผลกระทบนะครับทางบัญชีนะครับ คืออย่างพวก earning per share หรือพวก net income เนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ accounting policy ด้วยนะครับ ในการ มันอาจจะถูก ตกแต่งถูกปรับแต่งได้นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ มันต้องดีเบตว่าไอ้ส่วนที่เป็น debt ส่วนที่เป็น cash เนี่ยนะฮะ enterprise value เราบวก debt ลบ cash ใช่ไหมฮะเราเอา equity value บวก debt ลบ cash เพราะนั้นมันก็ต้องมีการดีเบตว่าส่วนที่เป็นหนี้สินกับส่วนที่เป็นรายการค้าเงินสดเนี่ยนะครับมันอันไหนมันเข้าข่ายมันวัดยังไงนะฮะซึ่งมันก็วัดได้ยาก มันเป็นการวิเคราะห์ value ของ total business นะฮะมากกว่าที่จะเหมาะกับการวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะครับ มันก็ไม่ได้เหมาะเท่าที่ควรนะครับ ส่วนถ้าเป็น equity value ข้อดีเนี่ยมันประเมินไปที่ equity valuation เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องอย่างที่เราเรียนกันมานะครับ equity value เนี่ยมันเป็นแค่ portion หนึ่งนะครับของ business นะของ enterprise value นะครับ ใช้ดุลพินิจน้อยกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องมาดีเบตเรื่อง cash เรื่อง debt นะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็จะมีเรื่องของ มันมี accounting policy นะครับที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับอาจจะโดน manipulate ได้นะครับ และก็โครงสร้างเงินทุนที่ต่างกันส่งผลต่อกำไรนะฮะมัน impact earnings นะฮะอย่างตัวอย่างในสไลด์เมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าบริษัทที่จัดหาเงินทุนจากหนี้น้อยกว่าจะมี earnings มากกว่านะครับเพราะว่า คือกรณี EBITDA เท่ากันนะเมื่อกี้เรายกตัวอย่างพอ EBITDA เท่ากันนะครับบริษัทที่จัดหาเงินทุนจากหนี้น้อยกว่าเนี่ยเขาจะมีภาระผูกพันการจ่ายดอกเบี้ยที่มันน้อยกว่า สุดท้ายเขามี net income ที่มันมากกว่าครับ โอเคนะครับและในงบกำไรขาดทุนนะครับเราลองมาดูโครงสร้างนะครับเราจะเห็นแล้วแหละว่า โครงสร้างของงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันคือยอดขายใช่ไหมครับรายได้นะหัก operating expense นะฮะออกมาเป็น EBITDA หัก depreciation ได้EBIT นะฮะแล้วก็หัก interest นะฮะได้ earning before tax ออกมาเป็น net income หรือ net earnings นะฮะเราเรียนกันไปแล้วในซีรีส์บัญชีนะครับ ทีนี้เราจะดูให้ชัดเจนกระจ่างขึ้นนะครับว่า อันไหนนะครับมันมีไว้ให้กับ debt investor อันไหนมันมีไว้ให้กับ equity investor นะ interest ตัวนี้นะครับมันถูกจ่ายนะฮะไปให้กับ debt investor ใช่ไหมครับในขณะที่ตัว net income นะฮะก็ต้องดูว่าเขาจะจ่ายมาให้กับผู้ถือหุ้นยังไงนะฮะจะอาจจะ payout ratio กี่เปอร์เซ็นต์มาเป็น dividend เท่าไหร่แล้วเอาที่เหลือไป invest ต่อเท่าไหร่ก็ว่ากันไป แต่ว่า net earnings ตรงนี้มันเป็นของ equity investor นะครับซึ่งถ้าเราค่อยๆไล่เรียงนะครับ หลังจากที่ได้ยอดขายมา operating expense อันนี้คือจ่ายพวก supplier ใช่ไหมฮะจ่ายพนักงานนะครับDP อันนี้เป็นรายการ non cash แล้วก็ interest ตัวนี้นะฮะให้ไปกับ debt investor หรือ debt holder Tax นะฮะให้รัฐบาลใช่ไหมครับ แล้วก็ net earnings ตัวนี้ให้มาที่ผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งพอเราจับโครงสร้างตรงนี้ให้ดีนะฮะจับโครงสร้างตรงนี้ให้ดี นะครับเราจะเห็นว่าพวกรายการที่ก่อนมาถึงการจ่ายให้กับ debt holder เนี่ยนะก่อนจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับพวกรายการ sale EBITDA EBIT พวกนี้นะครับมันก็ ถูกเอาไปใช้ในพวก ที่เป็นการประเมิน valuation แบบใช้ multiple เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยตัวตั้งข้างบนจะต้องเป็น enterprise value นะครับ เพราะว่ามันเป็นกระแส คือเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่วิ่งนะฮะวิ่งไปที่ทั้งเจ้าหนี้และเจ้าของเนี่ยมีส่วนในสิ่งตรงนี้นะครับในบรรทัดเหล่านี้ ลองดูตัวอย่างเพิ่มนะฮะ ลองมาดูตัวอย่างในหน้านี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ เวลาที่เราจะใช้ valuation เนี่ยนะครับตัว multiple เนี่ยมันต้องมีความ consistency กันทั้งตัวตั้งและก็ตัวหารนะครับ โดยถ้าเกิดว่าตัวหารเนี่ย มันอยู่ก่อนค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย นะครับอย่างเช่นตัวหารเป็นเซลล์นะฮะเป็น EBITDA เป็น EBIT แบบนี้ตัวตั้งเนี่ยเราจะใช้เป็น EV หรือ Enterprise Value ครับในขณะเดียวกันถ้า ตัวหารนะครับมันอยู่หลังดอกเบี้ยมาแล้วนะครับก็คือพวก earnings พวกนี้นะครับตัวตั้งเราก็จะใช้เป็น equity value นะครับเพราะว่า earnings ตัวนี้มันมีไว้ให้กับเจ้าของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ยังใช้พวก PE นะครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพของการใช้ multiple นะครับซึ่ง ถ้าเรา เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวพอเราเดี๋ยววิดีโอตอนหน้านี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ discount cash flow ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนพวก multiple เหล่านี้หมด อันนี้ผมแตะให้เร็วๆก่อนนะฮะเราใช้ EV per sale นะครับกับบริษัทที่แบบไซส์ยังเล็กนะฮะไซส์ยังเล็กนะครับ เพราะว่าไซส์ยังเล็กเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีกำไรมากนะนะครับEV per EBITDA เนี่ยใช้เยอะมากนะครับในพวก private equity นะครับแล้วก็พวก investment banking นะครับ ซึ่งหลักๆที่เราใช้ EV per EBITDA เนี่ยเราจะใช้กับธุรกิจที่มีการลงทุนสูงนะครับ หรือว่า อุตสาหกรรมที่มีการลงทุนในพวก long term asset เยอะนะครับ เพราะว่าพอลงทุนใน long term asset เยอะเนี่ย DP มันสูงนะฮะ depreciation เนี่ยมันขึ้นสูงนะครับ แต่ว่า EBITDA เนี่ยเขา มันอยู่ก่อนตัดค่าเสื่อมนะฮะ มันก็เหมือนกับ add back depreciation มา แต่ถ้าไปใช้ net income เนี่ย net income มันอาจจะน้อยใช่ไหมฮะ net income มันอาจจะน้อยเพราะว่ามันโดนผลกระทบของตัว depreciation เข้าไป depreciation เยอะทำให้ net income น้อยนะครับ ส่วน ตัว PE นะฮะ อันนี้ก็เป็น common ที่ใช้กันโดยปกติอยู่แล้วนะครับ ราคาที่จ่ายนะครับต่อกำไรที่ได้นะครับ วัดว่าจ่ายราคานี้เทียบกับกำไรกี่ปีคืนทุนนะครับ สำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เป็นทั้งหมดของ Enterprise Value และ Equity Value หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจ meaning บริบทต่างๆ มากขึ้น และเดี๋ยววิดีโอตอนหน้ามาเจอกันกับ Dividend Discount Model ครับ ขอบคุณครับ